อาหารมื้อเที่ยงของเรานะวันนี้มีถั่ว แล้วก็มาม่า รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ นี่ทีนี้เราก็น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็รอให้ถั่วมันสุกนิดนึง รอให้ถั่วสุกก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่มาม่าลงไป มาม่าก็ซองสีส้มนี้นะคะ เราก็ใส่ลงไปจ้าทั้งหมดมีสี่ซองนะคะ มาม่าคิกนะคะ ซองสีส้ม อร่อยค่ะ อาหารแบบง่ายๆ บ้านๆนะคะ แต่อร่อย มีความสุขตรงที่ว่าเราทำเองกินเอง ฝีมือเราเอง เราจะได้รู้รสชาติด้วยค่ะ ว่าเป็นยังไง ทีนี้ก็รอให้มาม่าสุก แล้วเราก็เอาลงจากเตามากินได้เลยนะจ๊ะ ลงจากเตาแล้วมากิน รอให้มาม่าสุกก่อน นี่เราก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเดือดผุบๆๆอยู่เลย กำลังเดือดดีมาก จากนั้นเราก็ยกลงใส่นี่จ้าผักชี แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน ให้ผักชีมันสุกหน่อย